สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้าๆ แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงปลาย สบายดีตอนเช้า มื้อนี้เฮาก็เข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง เก็บหมากแตงมาไว้ตำหนึ่งลูกพี่น้อง โอ้ ถือว่าได้กินแล้วเด้อพี่น้อง หมากแตงตัวนี้ บ่คิดว่าสิได้กินน่ะนะ เพราะว่าตอนแรกๆ ที่เฮาบ่ได้เอาปุ๋ยคอกใส่นี่ ถือบ่งามเลย บัดทีนี้เฮามาย่ำใส่เนาะ ก็เลยได้กินซะพี่น้อง <coughs> ก็มื้อนี้ก็สิเก็บผักกาดดอกพี่น้อง เก็บผักกาดดอกไปให้สาวหลอยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้ำเพิ่นกำลังเก็บอยู่ตอนนี้ ผักกาดดอกเฮากำลังงาม กำลังพอดีกินพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง สิกลับกล้องหลังไปหาบ่าวน้ำก่อนพี่น้อง นั่งกอดจอดอย่างนั้นนะ เธอนั่งกอดจอดอยู่อย่างนั้นนะ
นั่งกอดจอด
เธอกำลังเก็บผักกาดดอกอยู่พี่น้อง ให้สาวหลอย นี่งาม นี่งามเหรอ
เตี้ยแต่มันก็งามได้
นี่งามแล้วเหรอ
นี่งามแล้วนี่
กำลังพอดีแซ่บ
สบายดีจ้ะทุกคน
เธอ ไปบ่ ไปขุดแหย่
ฉันไม่กินแหย่
ฉันจะพาไปไล่แหย่
ฉันไม่กินแหย่
ข้อยสิพาเจ้าไปไล่แหย่ ไปบ่ คือบ่อยากไป
ฉันไม่อยากไล่แหย่
<laughs> มดคัน เอาอยู่พวกนี้
เอา มันแก่แล้ว
นี่นี่
ขึ้น
ทางพู้นด้วยซะเฮ้ย
พู้นก็ค่อยเลือกเอาเลย
เจ้าหักแล้ว
ตัวใดอันบ่อันนั้นก็บ่ ปลามันยาวๆ มันจะกินแซ่บแบบนี้นี่
เหรอ
อยากบ่มันงามก่อน
นี่เนี่ยฮูแหย่นี่ เจ้าเห็นอยู่ฮูแหย่นะ เนี่ยฮูแหย่ แม่น เห็นบ่พี่น้อง ฮูแหย่ อยู่ในหนานผักนี่แหละ งามบ่ล่ะพี่น้อง โผ หน้านี่งามเด้อ นั่งลงสิเธอ ทำหน้าแหย่ๆ
ไม่แหย่หรอก แต่แดดไม่แรงวันนี้
เก็บไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อีหยัง เจ้าอย่าเฮ็ดต้นมันขึ้นมานำได๋ ต้นใหญ่บ่ โอ้ รอบนี้ต้นใหญ่
นี่ว่ามันแตะเฮือนนี่ก็มีแต่ต้นงาม
ๆ เนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง ข้างหลังนี่ก็คือจะเป็นต้นพันธุ์ผักชี มันพอเก็บแล้วได้เฮ้ย โอ้ นี่คือแหนงเขาเหรอ ใหญ่กว่าต้นอีก
แหนงมันขึ้นมารอบนี้
ไม่งามได้ไงล่ะ ฉันเอาขี้หมูใส่
ทำไมไม่เอาขี้คนใส่ด้วย
พูดจาไม่เพราะ
เธอก็พูดขี้เหมือนกัน นี่น่ะ พวกนี้ตั้งมันดอกอันเบื่อใบใหญ่ มันเป็นยอด
ไม่ใช่ อ้าว มันบ่ทันได้ออก บ่ทันได้แตก ยังบ่ทันได้แตกดอก
ข้อยไปเห็นผักในตลาดสวรรค์มื้อวาน โอ้ บ่ได้เป็นตาซื้อกินคือผักเฮา อีหลีนะ มันบ่ได้สดเนาะ
บ่ได้คือผักเฮา เพิ่นว่า เออ ของเขางามกว่าบ่จ๊ะ
งามก็อย่าดอก จักมันจักมื้อแล้ว
มันเป็นแนวใด มันเหี่ยวๆ บ่
มันเหี่ยวๆ
มีแหนงมันเลยเด้พี่น้อง แต่มันงามเนาะ รอบนี้งามอีหลี
มันปะล่ำปะเหลือ
เขียวอุ้มทุ่มอยู่ เนี่ย
10 บาทโคตรคุ้ม ดูสิ
ซื้อกินซะ บ่ต้องปลูกแล้ว
ว่าจะหว่านนะ มันกำลังออก
ออกแล้ว อันนี้ก็จะเก็บผักกาดไปให้สาวหลอย 50 บาทเนาะ แต่ก็สิเป็นของแถม เธอก็สิเป็นผักบุ้ง <laughs> เราจะแถมผักบุ้งนะ เพราะว่าผักบุ้งเขาหลายพี่น้อง เอ้า มันบ่ทันพอกำ
ก็ถือไว้
เอาไปอีก
พู้นไปหาทางพู้น ทางนี้พอแล้ว
ทางเลย
พู้นหาเธอน่ะ
ทางเลย
นั่น
นั่นเลย ปุ๊บ
แรกๆ ก็ส่งสิบ่ได้เก็บ
อ่ะ ถ้าได้มูลสัตว์ใส่มันงามเด้เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาพวกมูลสัตว์มาลง เออ บ่ได้สั่งเขาเจ้ามาลงอีก โอ้ย อย่าพาว่าเงินเบิด <laughs> เฮ็ดฮั้วก็เงินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าอยากได้มูลสัตว์มาลงไว้ปลูกผักต่อ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังกล้าเมล็ด กำลังแตก กล้าเมล็ดกำลังแตกเนาะ เอาไปบ่งทางแคมเฮือนพู้นเฮ้ย ทางพู้น เพราะว่าดินมันซุ่มเด้ทางนั้น มันบ่ได้แดดโดยตรง ป๊าด 10 บาทนี่โคตรคุ้มเลย มันเหี่ย เฮากะบ่แม่นว่าสิเก็บแต่ให้สาวหลอยดอกพี่น้อง เก็บไปหลายๆ แล้วก็เลาะขายไปนำ ไปให้สาวหลอย 50 บาท ตามที่นางสั่งเนาะ ฮึบ
พอเลยล่ะ
อะไร อะไรพอ นี่ ยังขยาอยู่นี่ เก็บมา เลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปให้สาวหลอยสิ เธอจะไปให้สาวหลอยคนเดียวแล้วก็จบเหรอ
ใช่
ว่าไป ผักบักหลวงบักหลายพี่น้อง
ถ้าอย่างข้อยเอามาแค่ 50 นี่
เธอก็ไปเอาใหม่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเก็บซะก่อน
10 บาท 10 บาท
10 บาท 10 บาทอะไรนะ
เพิ่นตั้งตะมุตะมิ มันบ่ได้สูงนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแหนงมันแล้ว แหนงที่มันแตกขึ้นมาใหม่หั้นนะ
งามบ่พี่น้อง
เพราะว่าอันยอดมันนะ ถ้าเฮาหักหลายเทื่อเลย เห็นบ่ ตัวมันลำเอียงขนาด
<laughs>
นี่ เฮ้ย ตัวใดก็แซ่บคือกัน
วันนี้ได้สองตะกร้า ได้กี่มัดเธอ อ๋อ นั่นต้นหนึ่งนะ แถมไป ใช่แล้ว จะได้ก็คือกันนั่นแหละ
มันคือซ้ำแต่ตัวนี้
ห่วย ทุกอย่างห้าเธอ ได้สองตะกร้า ตัวนี้ได้สี่ ห้า ตัวนั้นได้กี่
ได้กี่ร้อย ได้ 100
ได้ 100 เผลอๆ เขาจะเอาต่ออีก
มันไม่ให้ต่อ มันปลูกยากเหมือนกัน
<laughs> หมากแตงเด้อเฮ้ย โอต้นไอเต้นอยู่บ่ ปิดบ่
บ่ ไว้กินไอ้
โพด โอ้ย
จะปิดเด้อบุ
อยากเลย เดี๋ยวนี้มันโอนต้นอีเต้นอยู่ที่พี่น้อง ตัวนั้นก็สอง ตัวนี้ก็สาม นี่ หนึ่ง สอง แล้วก็ข้างหลังพู้นหมากหนึ่ง พู้น เห็นบ่ ข้างหลังพู้น ตัวนั้นก็สอง <laughs> พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันสิงาม อันนี้หว่านผักหอม หว่านผักชี งามแล้ว อันนี้ก็เป็นผักกาดดอกเฮานั่นแหละพี่น้อง สวนก็เริ่มโล่งเริ่มหยังแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำบ่ค่อยอยู่เนาะ เฮาก็เลยลดเบาบางลงบ้าง อันนี้กระเทียม แล้วก็ผักหอมบ่าวน้ำ เก็บเลย อันนี้เป็นสลัดพี่น้อง ว้าว ว้าว สลัด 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 เริ่มงามเริ่มหยังแล้ว เดี๋ยวเร่งน้ำเด้อตอนนี้ ย่านมันขมพี่น้อง <coughs> หมากเล่นเฮาก็เริ่มบางแน่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานก่อนนี่ก็เก็บขายเนาะ ส่วนผักอันนี้เอาไว้เอาเม็ดพี่น้อง ผักคอส เริ่มออกดอกออกหยังให้แล้วเด้ นี่ เพิ่นเริ่มเป็นดอกแล้ว เก็บไปกินมันก็เริ่มมีรสชาติขมแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยเอาไว้เอาดอกซะ เอาเมล็ดเข้าไป อันนี้หว่านใหม่พี่น้อง ผักกาดซอม เริ่มแตกเริ่มหยังแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิออกหลายส่ำใด <laughs> ไปเบิ่งทางหน้าบ้านต่อพี่น้อง อุ๊ย หมากอึพี่น้อง หมากอึหรือว่าฟักทอง ติดแล้ว นี่ อันนี้ อุ้ย นี่ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ด้วย คุ้มนี้ติดแล้วสาม ลูกที่สี่กำลังออกมา นี่นอนแอ่งแม่งอยู่นี่ คุ้มนี่ล่ะ คุ้มนี้เพิ่งออก ดอกเพิ่งบาน คุ้มนี้ไม่ได้กินเลย คุ้มนี้มันแฉะพี่น้อง คุ้มนี้ คุ้มนี้ล่ะ กำลังออกดอก คุ้มนี้ติดแล้วสอง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง แต่ว่าติดลูกหลายพี่น้อง คุ้มนี้หนึ่ง สอง มันเพิ่งติดสอง คุ้มนี้ คุ้มนี้ล่ะ ติดไปกี่ลูก หนึ่ง เพิ่งติดแค่หนึ่ง คุ้มนี้ ดูหลุมนี้สิ หนึ่ง อึบ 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 เพิ่งติดไปสองลูกพี่น้อง หลุมนี้ สามลูกมั้ง ถ้าจะติดนะ แต่มันบ่ทันได้ใหญ่คักเนาะ <coughs> กำลังเต็มอยู่พี้เด้นี่ นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่นนี่ กลุ่มหนึ่งน่าสิได้สองสามลูกอยู่พี่น้อง ก็น่าจะโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นบัวละพา ก็งามก็หยังอยู่ ผักบุ้งบ่าวน้ำเก็บไปแล้วพี่น้อง คือของแถมสาวหลอย ป๊าด มันละงามแท้ๆ ผัดผักบุ้งไฟแดงมื้อเด้พี่น้อง มื้อนี้มันอวบๆ จังซี่แหม เนี่ย ต้นงามๆ จังซี่เลยเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย แต่ว่ากินแล้วก็มันเนาะ เทื่อหนึ่งสองเทื่อแค่นั้นล่ะพี่น้อง อันนี้มะละกอ นี่ พันธุ์อิหยัง ดำนอกดำเนินเจ๊คำนั่นล่ะพี่น้อง นี่ ตำแซ่บ อันนี้เป็นแตง ปู๊น ฮอดประตูกึก เขียวอืดลืดขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ อันนี้มะละกอ แล้วก็ต้นฝรั่งเพิ่นมาปลูกสามต้นเรียงกัน แล้วบ่าวเอื้อก็ปลูกมะละกอเรียงไปเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้นะคือออกดอกแล้ว นี่ ออกดอกแล้ว ต้นน้อยๆ นี่ก็ได้ นี่แหละนะพี่น้อง ปลูกอยู่แถวบ้าน ข้างบ้าน ข้างเฮือน อันนี้คือมะถั่วเขียวแล้วเด้อ ข้างยังบ่แล้วอยู่ ว่าสิเฮ็ดมื้อใดก็ไปหั้นไปนี่ เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้ว เขียวขจีแล้วนี่ โอ้ นั่น อันนี้เป็นทางหน้าบ้านพี่น้อง แต่ว่าโครงการตัวนี้เฮายังบ่ทันอันนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เฮากำลังกล้าเมล็ดเขาอยู่เนาะ ถ้าปลูกออกมามันสิออกมาในรูปแบบใดก็บ่ทันได้กล้าปลูกหลายดอกพี่น้อง เฮาก็ย้านปลูกบ่เป็น เป็นการทดสอบก่อนเด้ เมล็ดเขาเริ่มแตกแล้วเด้อ โอ้
ของแถม
ของแถม โห
50 ใช่ไหม
50 บาท
หนึ่ง
สอง
สองมัด
สามมัด
สี่
สี่มัด เธออย่ามาขี้โกง ห้ามัด อันนี้เป็นของสาวหลอยพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราจะได้เตรียมตัวไปส่งเนาะพี่น้องเนาะ มาส่งถึงบ้านทันทีเลย นายคุณบ่ มาไปไส เหรอ แล้วต้นนี้สิไปทางใดต้นนี้
สบายดีพี่น้อง อันนี้ต้นนั้นฮ่วมเฮ็ดอัน เขาเอิ้นหยัง
อยู่
กองผ้าป่าอยู่
กองผ้าป่า
บ้านเฮาเด้
นี่ โอ้
แบบว่าไผมา แบบไผอยากร่วมทำบุญก็เอามาเหน็บใส่นะ
เอาเบิ่งดูซะ เฮาว่าเพื่อสิได้ต่อยอด
ต่อยอด
มาเบิ่งดู
เบิ่งหยัง
เอาเบิ่งเงินในกระเป๋า
แล้วแต่
กระเป๋าเจ้าหั้นเด้ซั่น
แล้วแต่เนาะ แล้วแต่
กระเป๋าข่อยมันบ่หลาย
แล้วแต่จะทำบุญ 5 บาท 10 บาท แม่เองบ่นี่
แม่นเบิดหั่น
ได้หลายเลย
หวยกำละ 10 บาทเฮ้ย โตสั่ง 50 โย่ แถมผักบุ้งกำหนึ่งพุ้นนั่น
ผักบุ้งไปขายมาเท่าใด
เองบ่ได้ขาย เอามาแถมให้โต
บ่ คันขายนะ
แล้วแต่เจ้า
กำละ 10 คือกัน ทุกอย่าง 10 บาท หมากเล่นก็ 10 บาท มีนะคะ สั่งได้ 3 ถุง 25
หมากเล่นน่ะมีอยู่ แต่ว่าผักบุ้งนี่
ผักบุ้งเป็นนานเลยนั่น
ผักบุ้งก็มีอยู่
เอาออกมาโชว์สิ
เดี๋ยวมื้อหน้าเปิดก่อนเลย
เอาออกมาโชว์ที่เธอ
โห โห
พู้นนะ ไปพู้นนะเฮ้ย สิมาตั้งมันหยังก็ได้
เฮ้ย ลูกแน่ลูกอีกไหม
เฮ้ย ฉันบ่เอาแล้ว
มันเลี้ยงบ่ยากดอก มัน
บ่ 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 เขาเอาเบิดแล้ว
ถ้าเขาบ่เอาจังเอา
หือ
มันบ่ได้ยากคือหมาโตเฮ้ย อันนั้นหมาพันธุ์
บ่ บ่มีเวลาแล้วคือบ่เลี้ยงน้ำ
บ่มีเวลากับหมาบ้านบ่คือหมานะ
บ่
มันก็บ่ได้ซอด มันสอดลาดนำเด้ หมาอันนั้นน่ะ มันเป็นลำไส้
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ย ไปเบิ่งดูนะว่า
อยู่ก็ไปเอาหมาชาลอยไง
ไม่เอา ไม่เอา
ซื้อแต่ว่า 1,500 บ่
700 บ่ได้ให้ 1,500
โพ โพ สิไปกินอะไรนี่ กระดกกระเดียมัดใหญ่
โย่ โตสั่ง
บ่ คันสิสั่งเนาะ ก็ย่านโตบ่มาส่ง
50 บาท เขาว่า
เองก็ย่านโตเสียน้ำมันรถ
นี่แหละมันก็ได้เลย
มันได้เลยตามเลยอยู่ ขึ้นมาขายพร้อม
เออ คันมื้อใดมาขาย จะมาทางที่
นี่แถมนะคะ
กระดกกระเดีย
10 บาท
ปกติเฮ็ดส่ำใดซะ
นั่นแหละ 10 บาท
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งบ่
เออ บ่ น้อยกว่า
ส่ำนี้บ่
เออ ส่ำนี้แหละ
อ้าว มันได้กำไรอยู่วะ
ได้
ก็พอได้
มันสิไปทางใดเสีย
ค่าน้ำก็บ่ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้
ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้แพง
คือเด็ดเอาไปแล้ว เด็ดใหม่บ่ บัด
เออ มัน
เด็ด บัดโป่งขึ้นมาแฮงใบใหญ่กว่าเก่า
ฮะ บ่แข็งได
บ่แข็ง
นี่ นี่ ว่าตัวเด็ด งาม ตัวโป่งขึ้นมาใหม่นี่ ตัวใบใหญ่
นี่ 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 นี่
ของเชคือกู กูจ่องซะบ่
จักแล้ว
เอาบ่ได้ใส่ นี่ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย
เด็ดแล้ว ถ้าสมมุติฉันเจ้าตัดแล้วก็เอาปุ๋ยมาปก มันก็แฮงงามบัดนี้
นี่ นี่ ต้นที่เฮาเด็ดแล้วมันขึ้นมาใหม่
เออ เขาเอามาปกต่อมันแม่นบ่ล่ะ
นี่
ขึ้นห้า
เขาเรียกว่านี่บ่ทันเอาปุ๋ย
เงินมาใส่ อย่าให้น้องเด้อ
เอาอะไรค่ะ อันนี้
อันนั้นคือต้นฉบับของเธอ อันนี้นะ บัดพอเตะ เธอแตกอันนี้นะ
เขาน่ะตัดแล้วเขาเอาฝุ่นปก
มันเราเป็นบักผักบุ้งบ้านเฮาเบิ่งนี่ก็บัดใบใหญ่บัดนี้
จักแล้วเนาะ
เบิดเองจั่งสิเอานำใหม่
ว่าคันสิเอาตลอดก็สิได้หว่านไว้ให้นานนึง
อันนี้นะแหนงมัน เพราะว่ายอดมัน
ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ขายดีบ่ขาย
เนาะ หมากหุ่งก็กำลังเป็นเบี้ยเฮ้ย
หมากหุ่งก็เป็นเบี้ยเกิดสลอน
นะ แต่จะบ่เอื้อ แต่จะไปเน็บไว้ยามนะ
หมากเล่นน่ะเองหลายอยู่ หมากเล่นเองก็ปลูกอยู่นะ
อันนี้
หุ่งมันบ่หกนะ
เฮ้ย เราบ่ให้ใส่
บ่ บ่จัก บ่ แล้วสิปลูกอยู่เดิ่นข่อย เฮ็ดฮั้วแล้วก็สิปลูกถิ่มไว้หั่น
เดิ่น เออ ตอนนี้มันดินแข็งอะเนาะ ตะเทิงเนาะ
แม่ก็จักว่าเองมายังได้ก็ว่าแต่เจ้าเนาะ
อยากปลูกอยู่ แต่ว่า โอ้ย มันหนึ่งเวลาเฮาก็ แต่มันยาก ขึ้นมา เพิ่นสิแล่นขึ้นไปขึ้นมา เทื่อ
ตื่นแล้วก็โกยเข้าสวนโลด
หม่องปลูกแล้วไว้พุ่นนะ
ก็บ่ได้อึด ก็สิขึ้นมาปลูกในเดิ่นเจ้าของนำ สิปลูกหมากอื้อ หมากแตง หมากแตงไฮ่ หมากอิหยังนะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดฮั้วแล้วแล้วเด้ เฮาก็สิมาปลูก สิมาปลูกใส่หั่น <laughs> ไม่เอา
แง่งๆ แง่งๆ
ไม่เอา
เป็นตะแพงทั่วเฮือนอยู่ ว่าเอาออกมาหมื้อนี้
แม่นไปตอนไหนนั่นน่ะ
เอาก็ไปเลยเนาะ
อะไร เรามีเงิน เหลือแต่มีเงิน มีตังค์เรียบร้อยแล้ว
มีหมู มี เรามีตังค์
<laughs> โอ้ เพิ่นเอาหลานเพิ่นไปไว้ ผักนี่ก็ อันนี้แหนงได้นี่นะ
แหนงมันบ่
แม่น
คืองาม
เพราะว่า
มันงาม
อันยอดมันเฮาหักแล้วเนาะ แล้วก็
ยอดเฮาหักแล้ว นี่มันแตกขึ้นมาใหม่
หักแล้วก็ปูนโตอีก
เธอก็สิยากหยังเฮ้ย เธอก็แกงใส่หมูบ้าง ลวกผักบ้าง
ฉันจะแขวนต้น
ไปแขวนเลย
นี่จ้า เฮงๆ รวยๆ เด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ ต่อยอด
นี่ถุงยางมันบ่ตลอด นี่มันหนีบรถบ่
บ่แล้วเฮ้ย มันมีธงแก้วอยู่
มีเอามารับด้วยใช่
ต่อยอดผ้าป่าบุญบ้าน
บุญบ้านเฮาอะ เดือน 4 บ่ บุญบ้าน
จังว่าซุเพิ่น
ลอยพี่น้อง
ซุเพิ่นสิอันนั้นกัน
ฮอดพุ้นเฮาจังต่ออีก
เดี๋ยวไปหาทุกอย่างแล้วก็
ถ้าอยู่เตียงมันเก็บเมือบ่
มันบ่เก็บดอก
โอ้ย สะออนเด้เนาะ ถืกเลขสามโต
โอ้ เพิ่นตื่นมาจังเลยจะเท่าไหร่เลย
<laughs> เอา เธอก็แบ่งไปทำบุญ
ได้มาพอเต้นอยู่ผู้เดียวในนี่นี่
เออ
แล้วก็เป็นผู้นั่งเบิ่ง แล้วก็มาแลกเอาเงินนำเองเทื่อละ 500 เทื่อละ 1,000
แน่
โอ้ย นางตื่นมาจักเดือนเท่าไหร่จักกำลัง
นางก็แบ่งไปทำบุญน่ะเด้ เออ ก็ดีแล้วเนาะพี่น้อง
นางไปวัดมหาโชคพุ้น
เออ มื้อนี้เราไป
แต่ว่าเดี๋ยวเองไปหาเข็มหอยมัน
เอา มันบ่มีแม็กบ่
โอเคแล้วนี่
นี่ ต่อตอนนี้กัน
มาหน่อย
มื้อนี้ได้ขายจักครกแล้วเฮ้ย ไปทางไหนล่ะ เพิ่นสิผูกเอา พุ่นน่
ะ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย ต่อยอดอีหลีเนาะ ขึ้นสูงขนาด
เพื่อฮอดอันเดือน 4 ก็คือสิได้หลายอยู่ดอก
โอ้ย ยังสิต่อหลาย
เออ ยังสิต่อหลายอยู่ดอก
มานอนมันก็ต่ออีก
แบบว่าหลายคนเนาะ
หลายคนมาในฮ้านเด้
เพิ่นขอเด้ ขอนำซุข่อยนำต้นหนึ่ง เพราะว่าบ้านเจ้าของน่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดกุฏิให้ยาคูหั่นเด้
เพิ่นสิกุฏิใหม่
เออ ยาคูอยากเฮ็ดกุฏิใหม่ ปวกกินเบิดแล้ว
ก็แม่นอยู่เด้เนาะ
แต่โดนแล้ว
โอ้ ก็สิได้แห่อยู่ซั่นเนาะนี่เนาะ
แห่คือเก่า
โอ้ย ก็ม่วนอีกแล้วบัดนี้
เนาะ บ้านแบบว่าบ้านที่ว่ามีแต่คนมักม่วน
เออ
เห็นว่าบ้านน้อยๆ เนี่ย
โอ้ย เห็นว่าแนวนี้ก็คนหลายเด้อ แต่ละเทื่อก็ได้ เพราะว่าแต่เก่าก็แห่แต่พู้นมาเนาะ แม่น หลาย บ่คิดว่าคนสิหลายปานนั้น เพิ่นว่า คนหลาย
บ้านอื่นเขาบ่ค่อยมักฟ้อนเนาะ มา มา มากินกะแล่มเว้ย
โอ้ย อะหึม อะหึม จะให้กินเถาะ หมากอึนั่นให้เฮาหน่วยหนึ่ง เอาหน่วยใหญ่
ขายโลเท่าใด
ขายเป็นโลหรือขายเป็นหน่วย
ขายเป็นหน่วยแล้ว
หน่วยเท่าใด
หน่วยใหญ่อะ 70 นั่นน่
ะ เออ
บ่ครับ ไม่ใช่ เราขายใหญ่กว่านี้ 70
เออ 60 ก็ขายเลย
60 ก็ขาย เอาไว้นี่แหละ
มา มากินนี่
ฮะ
ตักให้
ขอเอาปานหมากโม
เอาอันตัวนี้บ่ เอาตัวนี้แหละ
ตัวนั้นจักว่ามันบ่จัก
คือสิแก่กว่า
หรือตัวนี้
นั่นหมากกระตูดนะ
อันนี้นะ
จักว่ามัน หยิกเบิ่งติล่ะ
มันบ่ะ
พันธุ์เดียวกันนั่นแหละของเราน่
มันบ่มัน
ของเอาพันธุ์นำ
อีหยังบ่มัน นำกับมัน
แต่มัน แต่พันธุ์เดียวกันค่ะ
บ่ คันไว้เฮิงมันก็สิอันนั้นอยู่ เพราะว่ามัน เฮาก็ปิด
มันยังอ่อนอยู่ เราจะก็ปิด
เอาตัวมันเหลืองๆ นี่แหละ
มันม่นนะ มัน
อันใดม่นมันะ
บ่มักอันเหลืองๆ เหลืองๆ น่
แม่นบ่
อันแล้วแต่ตัว
แล้วแต่ผู้สิเอา
มันทันได้เบิด ถ้ามันเหลืองมันบ่แซ่บ เบิดมัน
จะไปต้มหวานบ่
ว่าซั่นแหละ ให้มันหายอันหนาวซะก่อน
มาแม่
สอบเขาขายโล 15,000
มากินมื้อโปนะ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วว่าซั่น
ไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาส่งผักให้สาวหลอย กะสิได้ลงบ้านตุ้ยๆ แล้วพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สู่ทุกคนเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อ สาวหลอย แล้วก็ทีมงานนี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาพวกเฮาเนาะ
เป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามพร้อมพี่น้อง
แต่มื้อนี้บ่าวน้ำเพิ่นก็เหมาหมากอึ
สองหน่วย
ไปสองหน่วย
ขอบใจเด้อ เงินขายผัก
เอาไว้ต้มหวาน
พอดี
แต่ว่ามันเจ้าของยังบ่ทันได้ขวดอยู่ เฮาขวดรอบนั้นมันยังอยากอ่อน
ยังอ่อน
มันอีหยัง
มันแก้วนะ
อยู่โตเฮ็ดคู่บ่
เออ เขาบ่ได้หดน้ำ
ของเจ้าน่ะเบิดแล้ว
หากสีมันบ่ได้แหล่ได้ มันเป็นสีนี่ สีเผือก
มันกะยามมันเป็นอันใด
ขาย
เป็นแมงเบิดหยังจ่อ
เขาขายโลเท่าไหร่ 25 บาท
โล 20 บาท
จัก โอ้ย สิบ่ได้ขายดอก สิเอาขึ้นมาต้มหวาน
ดำหมด
หากมันบ่ได้เป็นดำแบบอันนั้นได๋ มันเป็นสีเผือกนี่
สีนี่แหละ
สีม่วง
สีม่วง
เออ ออกเป็นสีม่วง เอาซะ ไปก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวสิปลูก